การนำเสนอเนื้อเรื่องแบบสลับไปมาจาก1ไป3จาก3ไป5จาก5กลับมา2จาก2ไป7ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่ไม่ได้แย่ถ้าผู้สร้างเขามีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแต่จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าอนิเมะเรื่องหนึ่งกะนำเสนอแบบปกติแต่พอถึงวันออกฉายแม่งเสือกเลือกที่จะสลับตอนไปมาคำตอบอะไรก็แบบไอ้เรื่องนี้ไง
Dark Spiral 何度でもだってか。
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิมในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่อง Peach Boy Riverside กันโดยอนิเมะเรื่องนี้ผมดูจบไปนานมากๆเท่าที่จำได้ก็น่าจะ 2-3 ปีได้ละซึ่งโดยปกติอะเวลาที่ผมทำคลิปพูดถึงอนิเมะส่วนใหญ่มันจะเป็นอนิเมะที่ผมดูจบใหม่ๆหรือไม่ก็เป็นอนิเมะที่ผมดูจบไปประมาณ 2-3 วันเพื่อให้ feeling แล้วก็ความรู้สึกต่างๆมันยังอยู่ครบแต่ว่าไม่ใช่กับเรื่องนี้เรื่องนี้เมื่อ2ปีที่แล้วตอนที่ผมได้ดูอะผมรู้สึกว่ามันสนุกนะปัญหาของแม่งเลยคือแม่งเรียงตอนโคตรมั่วซั่วแต่เดี๋ยวค่อยด่าไอ้ว่าโดยรวมถ้าเกิดว่าคุณดูแบบเรียงตามเนื้อหาจริงๆไม่ใช่เรียงตามตอนที่ผู้สร้างเขาทำมามันก็เป็นอนิเมะที่สนุกเรื่องนึงเลยแค่มันไม่ได้รู้สึกว้าวถึงหายต้องเอามาทำเป็นคลิปก็เลยตัดสินใจไม่ทำปล่อยผ่าน และปัญหามันก็ได้เกิดขึ้นก็คือทุกๆครั้งที่ผมวนกลับมาฟังเพลงอนิเมะเรื่องนี้หรือว่าบังเอิญไปเจอคนทำคลิป spoil อนิเมะเรื่องนี้ผมจะรู้สึกคันปากและอยากจะบ่นอะไรสักอย่างออกมาแทบไปตลอดเวลาแล้วแม่งก็เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณ2ปีจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยผมก็เลยคิดว่าไหนๆกูก็คันปากขาดเนี่ยแหละงั้นขอเอาบ่นให้ฟังหน่อยละกัน ซึ่งก่อนจะเริ่มเนี่ยด้วยความที่ผมดูอนิเมะเรื่องนี้จบไปนานประมาณ 2-3 ปีได้บางอย่างที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงกับอนิเมะซะทีเดียวแน่นอนว่ารวมถึงความรู้สึกของผมด้วยเพราะผมจะพยายามเค้นความรู้สึกเมื่อ2ปีก่อนกลับมาพูดให้ฟังได้นะโอเคมาเริ่มกันเลย โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์แฟนตาซีมีจำนวนตอนอยู่ที่ 12 ตอนส่วนคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือ8 เต็ม 10 มาที่ในเรื่องย่อบอกตามตรงผมจำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่คร่าวๆเท่าที่พอนึกออกก็คือเมะจะพูดถึงนางเอกเป็นเจ้าหญิงที่อยู่ในอาณาจักรแห่งหนึ่งแล้วก็บังเอิญมาเจอเข้ากับพระเอกของเราซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นนักผจญภัยจากนั้นอาณาจักรของนางเอกก็ได้ถูกเหล่าปีศาจเข้าโจมตีแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกนี่แหละทำให้นางเอกได้รู้ว่าพระเอกแม่งโคตรเทพแถมยังได้รู้อีกว่าตัวของเธอนั้นก็มีพลังที่คล้ายกับพระเอกอีกด้วยทำให้ในเวลาต่อมานางเอกตัดสินใจออกไปผจญภัยเพื่อดูโลกกว้างแล้วก็ตามหาพระเอกในเวลาเดียวกันซึ่งนั่นแหละคือเนื้อเรื่องเท่าที่ผมพอจำได้ถ้าผิดตรงไหนขออภัย และก่อนที่ผมจะเริ่มพูดถึงจุดที่ตัวเองขัดใจจนอยากจะมาบ่นก็ขอพูดข้อดีของอนิเมะเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันเพราะอย่างที่บอกโดยรวมผมค่อนข้างสนุกไปกับมัน อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องหลักนี่แหละถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของมันจะดูเรียบง่ายอย่างการที่นางเอกต้องการจะออกไปผจญภัยแต่ในความจริงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากกว่านั้นเช่นพวกปีศาจเกิดมาจากอะไรนางเอกมีพลังนี้ได้ยังไงพระเอกเป็นใครกันแน่อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันน่าสนใจมากๆอ่ะและยิ่งดูปมต่างๆมันก็จะค่อยๆเฉลยทำให้เนื้อหาสนุกมากยิ่งขึ้น 2 คือ character ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือว่าคนรอบตัว ต่างก็มีเสน่ห์ที่ทำให้คนดูหลงใหล แล้วก็ยังมีอดีตที่ค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะคู่พระเอกกับนางเอกเนี่ยแม่งโคตรน่าสนใจเลย อย่างพระเอกเนี่ยตอนแรกๆที่เราได้เห็นก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอยิ่งเวลาผ่านไปเราได้เห็นนิสัยของพระเอกมากยิ่งขึ้น มันก็จะทำให้คนดูเริ่มสงสัยแล้วว่าอดีตอะมึงเคยผ่านอะไรมาบ้างวะเนี่ยทำไมมึงต้องแค้นปีศาจขนาดนั้น แล้วพลังเนี้ยมึงได้มายังไง อะไรประมาณเนี้ยพอเรายิ่งสงสัยเราก็ยิ่งอยากจะดูต่อ และพอดูต่อคำตอบนั้นมันก็จะมาหาเราเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มตัวเอกนะที่บทบาท character แล้วก็อดีตน่าสนใจ ตัวร้ายเองก็ไม่แพ้กัน เท่าที่ผมจำได้นะ ตัวร้ายเกือบทุกตัวมันจะมีเสน่ห์มากๆอ่ะ คือส่วนน้อยอ่ะที่เราจะได้เห็นตัวร้ายที่แม่งโผล่มาทำเรื่องเหี้ยๆโดยเฉพาะ เพราะส่วนใหญ่แต่ละตัว มันจะมีความน่าสนใจทั้งทางด้านของ mindset นิสัย และก็อากัปกิริยาที่คาดเดาไม่ได้ เช่นตัวร้ายบางตัวแม่งดูใสๆแต่ความจริงแม่งโคตรโหด ในขณะที่บางตัวเหมือนจะโหด แต่ภายในใจก็ไม่ร้ายซะทีเดียว หรือว่าตัวร้ายหลักที่เราก็ยังคาดเดาไม่ได้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันคืออะไรทำให้เนื้อเรื่องของมันมีความเข้มข้นและน่าติดตามมากขึ้นเข้าไปอีก แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อเสียนะ มีเหมือนกัน ซึ่งอาจจะไม่ได้ขัดใจมาก แต่ว่าขอบ่นสักนิดนึงไงนั่นก็คือการเติบโตของเหล่าตัวละคร คือหลายๆตัวแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของมันอยู่หรอก เช่นบางคนแม่งต่อสู้โคตรกากชนะใครไม่ได้ หลังๆ ก็เริ่มมีความกล้า จนสามารถชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ อะไรประมาณนั้น ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าบางตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญจริงๆ พัฒนาการของมันกลับมีน้อยอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่ใครที่ไหน นางเอกของเราเนี่ยแหละ คือเธอคนเนี้ยไร้ประสบการณ์เกี่ยวกับโลกภายนอกมันอย่างมาก แทนที่จะรีบเรียนรู้และปรับตัว แม่งกลับปรับตัวช้าชิบหาย หรือแม้แต่พลังที่เธอมี เธอก็ไม่รู้ว่าพลังเนี้ยมันมาจากไหนใช้งานยังไง แทนที่มึงจะเรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับพลังนี้ ไม่แม่งใช้พลังสุ่มสี่สุ่มห้าพอพลังแม่งใช้งานไม่ได้ ก็เออดิครับรอเชี่ยอะไร ไอสัตว์ หรือว่าอีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวร้าย แต่ว่าดันได้มาอยู่ในกลุ่มของนางเอก ซึ่งเธอคนนี้แรกๆเนี่ยก็กะจะอยู่ฝั่งตัวร้ายเต็มที่ คือแค่เนียนอยู่ในกลุ่มนางเอกเฉยๆ เมื่อถึงเวลาก็พร้อมที่จะทรยศ และพอเวลาผ่านไปแทนที่เราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครตัวนี้ ว่ามึงจะเชี่ยไปให้สุดเลยหรือเปล่า หรือว่ามึงจะดีไปให้สุดเลยไหม ไม่ แม่งกลับอยู่กลางๆ ใจหนึ่งก็อยากกลับไปหาตัวร้าย อีกใจหนึ่งก็อยากอยู่กลุ่มนางเอก คิดวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ก่อนที่แม่งจะตัดสินใจได้ ก็ปาไปตอนในท้ายนู่นน่ะ ข้อเด่นที่ 3 เลยคือพวก moment แล้วก็ scene ต่างๆ เท่าที่จำได้ ผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นในเรื่องนี้แม่งสนุกมาก ถึงจะไม่ได้ดุเดือดเหมือนอนิเมะโชเน็นแต่มันก็เป็นการต่อสู้ที่สนุก และพวก moment เฮฮา moment เก่าๆ หรือว่า moment ที่มันดราม่าก็ทำออกมาดีไม่แพ้กัน โดยเฉพาะ scene ดราม่าที่มันอาจจะไม่ได้มีฉากซาบซึ้งเยอะมาก แต่ว่าเกือบทุกฉากมันก็ทำออกมาให้ดี กินใจ ซึ่งสำหรับอนิเมะ 12 ตอนเนี่ย การทำให้คนดูรู้สึกอินไปกับมันได้ ผมว่ามันก็ยอดเยี่ยมแล้ว ข้อดีอย่างที่4ไม่มีแล้วนี่หว่า ก็ประมาณนี้นี่แหละสำหรับข้อดีทั้งหมด คือถ้าเกิดคุณฟังอ่ะคุณอาจจะคิดว่า เอ้ย มันก็เป็นข้อดี basic ไม่ใช่เหรอ คือก็ใช่ มันเป็นข้อดี basic ซึ่ง basic เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันแย่ไง มันเป็นอนิเมะที่สนุกเลย ทุกๆอย่างทำออกมาได้ดี ลงตัว แถมมันยังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่ยากจะหาเรื่องอื่นมาเปรียบเทียบ อาจจะไม่ว้าว แต่พอดูไปแล้วโคตรติดพัน โคตรเข้มข้น บอกเลยว่ายังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่าอนิเมะมันมีแค่นี้เนี่ย ผมก็อาจจะให้ 8.5 หรือไม่ก็9คะแนนเลย แต่แม่งไม่ได้จบแค่นี้ไง เพราะว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่ง เป็นข้อเสียที่ทำให้ทุกๆคนไม่อยากดูมัน และเป็นข้อเสียที่กลบข้อดีทุกอย่างที่ผมพูดไปจนหมด นั่นก็คือการเรียบเรียงเนื้อเรื่องที่แม่งโคตรมั่วซั่ว ตอนแรกเมืองถล่ม พอเข้าตอนถัดไปเฮฮาปาร์ตี้ พอปาร์ตี้เสร็จปุ๊บอดีตตัวละครมาเฉย พออดีตจบประจนภัยต่อ ประจนภัยได้สักพัก ค่อยวนกลับมาเมืองโดนถล่มอีกรอบ What the fuck ทำไปทำไม ที่อย่างที่ผมพูดเกริ่นไป อนิเมะหรือว่าเกมที่เขานำเสนอเนื้อเรื่องแบบเรียง1ไป3 3ไป5 5ไป4 4ไป2หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้สร้างเขาตั้งใจทำมีการวางแผนล่วงหน้า มีจุดที่ทำให้คนดูเอะใจหรือว่าคิดตาม มันก็จะเป็นการนำเสนอที่ยอดเยี่ยมเลย แต่ไม่ใช่กับอนิเมะเรื่องนี้ไง เพราะถ้าเกิดคุณได้ลองดูแล้ว คุณจะรู้สึกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ถูกสร้างมาให้เรียงตอนมั่วซั่ว จุดที่ทำให้คนดูเกิดการเอะใจก็มีโคตรน้อย จุดที่ทำให้คิดตามอันนี้แทบไม่มี ในหัวของใครหลายคนน่าจะมีอยู่แค่อย่างเดียว คือผู้สร้างมึงทำแบบนี้ไปทำเชี่ยอะไร คือความรู้สึกมันเหมือนกับผู้สร้างอ่ะเขาทำอนิเมะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เรียงลำดับตามปกติ แต่พอถึงวันที่ต้องออกฉาย ตัวเองเสือกเมาลงสลับตอนแทนที่จะรีบแก้ไขข้อผิดพลาด ไม่ ผู้สร้างแม่งแถเพิ่มซีนนู่นนั่นนี่เข้าไป เพื่อให้เหมือนกับว่าอนิเมะเรื่องนี้จงใจนำเสนอเนื้อเรื่องแบบสลับตอนไปมา ซึ่งคนดูอย่างเราๆพอดูไปก็รู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันคือข้อผิดพลาดชัดๆ ยิ่งถ้าเกิดคุณเคยอ่านมังงะก็จะเป็นการซ้ำเติมเข้าไปอีก เพราะว่ามังงะของเรื่องนี้แม่งเรียงตอนตามปกติ 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 ไม่ใช่เรียงมั่วซั่วแบบนี้ หรือถ้าเกิดคุณไม่อ่านมังงะก็ได้ แต่คุณลองไปดูแบบเรียงตอนตามปกติ ไม่ใช่เรียงแบบที่ผู้สร้างเขานำเสนอมา คุณจะรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ อนิเมะเรื่องนี้เรียงกับปกติ มันก็ดูได้นี่หว่า แล้วจะสลับตอนมั่วซั่วหาพี่เธอเหรอ เนี่ย ไอ้จุดนี้นั่นแหละ ที่เป็นปัญหาทำให้ข้อดีแล้วก็จุดเด่นของอนิเมะเรื่องนี้โดนกลบทิ้งไปหมด กลายเป็นเมะที่ใครหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่งดูไม่รู้เรื่อง คือจากใจเลยผมเสียดายมากเลยนะ ที่อนิเมะสนุกสนุกแบบนี้ตั้งกลายเป็นอนิเมะที่ใครหลายคนมองข้าม เพียงเพราะผู้สร้างแม่งเมา และอีกเรื่องนึง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอนิเมะหรอกครับ แต่ขอพูดหน่อย คือฝากไปถึงพวกที่ชอบทำคลิป spoil ทั้งหลายนะ ถ้าเกิดคุณพี่ต้องการจะเอาอนิเมะเรื่องนี้ไป spoil ก็รบกวนช่วย spoil แบบเรียงเนื้อเรื่องให้หน่อย ไม่ใช่ spoil แบบตามที่ผู้สร้างเขานำเสนอมาเลย เพราะมันจะทำให้การ spoil ของคุณพี่เนี่ยดูไม่รู้เรื่อง อันนี้คือไม่ได้สนับสนุนคนทำคลิป spoil แต่อย่างใด แค่อยากจะบอกไว้เฉยๆว่าไหนมันก็หน้าด้านเอาอนิเมะมา spoil แล้ว มึงก็ช่วยเรียงเนื้อเรื่องให้คนดูสนุกหน่อย โอเค และสุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าอนิเมะมันจะมาตกม้าตายเพียงเพราะว่าการดำเนินเนื้อเรื่องมันมั่วซั่ว แต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากแนะนำให้คุณลองไปหาอนิเมะเรื่องนี้มาดู คือดูแบบเรียงตามอนิเมะที่มันควรจะเป็น ไม่ใช่แบบที่ผู้สร้างเข้ามาให้เราดู คือถามว่าดูยังไงก็อย่างนี้ครับ เริ่มจากตอนที่ 4 ก่อน แล้วก็ตอนที่ 1 2 แล้วก็ตามนั้นอย่างที่เห็น แต่ว่าจะมีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะแก้ไขหน่อย คือช่วงประมาณ 2 ตอนสุดท้าย อันเนี้ยมันจบแบบโอเค แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบเรียงตามไทม์ไลน์จริงๆ2ตอนสุดท้ายคุณต้องสลับกันซะหน่อย หรือถ้าคุณคิดว่ามันยุ่งยากเกินไปอยากจะลองดูแบบที่ผู้สร้างเขานำเสนอมา ผมแนะนำว่าอย่า เพราะมันจะทำให้อนิเมะดีๆ กลายเป็นขี้ไปในทันที อารมณ์เหมือนคุณซื้อเนื้อราคาแพงๆมาแต่เสือกทำไม่เป็นน่ะ เพราะงั้นดูแบบเรียงตอนที่มันควรจะเป็นเนี่ยดีที่สุดแล้ว อย่าดูแบบที่ผู้สร้างเขานำเสนอเลย โอเคครับผม ในคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาด พูดขัดใจ หรือว่าพูดงงตรงไหน ก็ขออภัยไว้ด้วย ย้ำว่าสิ่งที่ผมพูดไปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัว สำหรับคุณที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ไปแล้ว รู้สึกยังไง ก็มาเป็นคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
最後の花火を上げてフィナーレを飾って奇跡の降る恋に落ちて誰も離さないで味気ない世界も悪く。